เอาล่ะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะที่มาผมมาดู เสียง หลงหลงลืมลืม อ่างนู่นอ่างนี่อะไรก็ไม่รู้ และเกมแม่งก็ค้างแล้วโอ้โหไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งค้างอ๋อยังไม่ค้างนะมันจะเสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรแหละ ท่านผู้ชมเห็นภาพฉันควรจะไปเช็คนะ อะไรเนี่ย ไปหา flashlight กด spacebar เพื่อ interact ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผมอยู่ในอะไร <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้สิ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว flashlight นะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับผม Bitonger แล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่ใน Don't Starve Don't Starve Don't Starve นะ Don't Starve อ๋อใจเย็นๆ Don't Starve นะฮะท่านผู้ชม อันนี้คือ มันเป็นส่วนของอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมกดไปมั่วๆแล้วแม่งก็เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเราคงจะรู้กันนะฮะ อะไรเนี่ย ฉันรออยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ฉันต้องพยายาม เรียกเฮลิคอปเตอร์ ฉันทิ้ง flashlight ไฟฉายนะ ไว้ให้นาย ไว้เจอกันนะ ซาร่า เอ้า มันเป็นเพื่อนเราใช่ไหม แล้วมันทิ้งเราไปนะ โอ้โห จังไรมากฮะ นี่คืออะไรเนี่ย นี่ดูท่าทางจะไม่ใช่ Don't Starve ธรรมดานะ น่าจะเป็น DL ทรง DLC อะไรหรือเปล่า ไหน What the เดี๋ยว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 ผมกลัว อะไรวะ ไปไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี map ไหม แล้วผมต้องไปไหนวะครับ วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้ อะไรครับท่านผู้ชม เราไม่ได้เล่นอยู่ใน Slender Man ใช่ไหม Slender Man New Arrival อะไรพวกเนี้ยไม่ได้เล่นอยู่ใช่ไหมนี่ไง ต้องตามป้ายไปจะเจอจุดจอดเฮลิคอปเตอร์นะฮะ What the โอ้ยเหี้ยโอ้ยเฮ้ยหลุดคำหยาบใจเย็นใจเย็น หนูคือใครคะ ตกใจ อะไรวะ Get away from me ผมไม่ใช่ไอ้หื่นนะ วันมกราวันที่9เฮลิคอปเตอร์ drop us off ก็ปล่อยเราลงมา ในสถานที่ที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจแห่งนี้ เป็นอะไรวะ อ่านว่าอะไรวะ The Tour อะไรวะตัวอะไรวะ Seem really nice ดูเหมือนว่ามันก็เหมือนคงจะดีอะไรประมาณนี้นะ เป็นสถานที่สงบสุข ใกล้ๆไม่มีใครอยู่รอบๆเลย ขอบคุณครับ โอ้โห เฮ้ยผมว่าผมไม่ถูกกับเกมประเภทนี้นะฮะ ถ้าดับไฟ โอ้โห ดับไฟโคตรมืดเลย เอาแล้ว ซ้ายหรือขวา เออผมว่าเราตามไปผู้หญิงคนนั้นไปดีกว่า เฮ้ย อ๋อ ไม่ต้องตามแล้ว เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่มีไหม อะไรวะ Nothing useful โอ้โห ตามเฮลิคอปเตอร์ไปนะฮะ ไม่ต้องตามผู้หญิงแล้ว ผมว่าเฮลิคอปเตอร์ก่อนเลยฮะ อะไรเดินผ่านเราวะ นี่เราเล่น Outlast อยู่ป่ะฮะเนี่ย โอ้ย ไอ้ก้อนแบตเตอรี่ ขอบคุณครับ นี่อะไรเนี่ย วันที่ 12 มกราคม something damage อะไร our camp ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งมารบกวนแคมป์ของเราเมื่อคืนนี้ ไอ้บางอย่างที่นี่มันดูแปลกๆไปแล้ว ฉันไม่เห็นบราซิล couple in day ฉันไม่เห็นไอ้คู่รักบราซิลสองคนนั่นวันนี้เลยนะ อะไรวะ มันอ่านว่าอะไรวะ It's so cold อ๋อ มันหนาวมากเลย บิลพยายามที่จะซ่อม generator เครื่องกำเนิดพลังงานนะฮะ โอ้โห เอ้ย ใครวะ เดี๋ยว ไอ้หมอนี่ใช่ไหมที่ร้องฮอ สวัสดี เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ย ผมว่าผมมาผิดที่แล้วมั้งเนี่ย จะเล่น Don't Starve ธรรมดา เอ้ย Don't Starve ธรรมดา มาเจอเกมผีได้ไงวะ โอ้ผมนี่สะดุ้งเลยว่ะ ตาย ตายห่าน โอ้โห เฮ้ย ผมเลิกทันไหมวะ อุ้ย ตอนแรกนึกว่าจะเล่นแบบ โอ้ สบายสบายวันนี้เล่นสบายสบาย สบายสบายนะฮะ ที่ไหนได้แม่งไม่สบายแล้วฮะ ไตหงฮะท่านผู้ชม นั้นมีอะไรวะ อุ้มไม่ไปเว้ย เอา เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน เอาแม่ง เอากำหลงทาง เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ อ๋อเฮลิคอปเตอร์ทางนี้นะฮะ จำไว้ เดี๋ยวเราไปนี้ เอาเมาส์เป็นอะไรวะ ใจเย็นๆเพื่อน อะไรเนี่ย ได้ map นะฮะ กด Tab เพื่อ use the map อู้ ขอบคุณครับ โอ้โห มีแต่ขยะ เดี๋ยว เราจุดไปตรงนั้นตรงนี้ เราไปต้องไปเฮลิคอปเตอร์ทางนี้ใช่ไหม อู้แม่ง น่ากลัวว่ะครับ เฮลิคอปเตอร์ไปทางนี้นะ ผมอาจจะหลุดคำหยาบไปบ้างก็ขออภัยนะฮะ เพราะว่าเกมแม่งแบบ โอ้โห น้ำไหล แต่แจ็คเก็ต วันที่ 14 มกราคม บิล ออกไปดูไอ้คู่รักบราซิลนั่นว่าหายไปไหนนะ เขาไม่กลับมาอีกเลย โอ้โห ฉันเริ่มที่จะกลัว กลัวว่าบางสิ่งที่อยู่ข้างนอกนั่น ข้างในไอ้พวกต้นไม้ในป่านั่นนะ ฉันพยายามที่จะออกจากที่นี่ และ ไฟเดอะไกด์ไปหาไกด์ขอบคุณครับ โอ้โห ถ้าเปิดแล้วได้อะไรวะ ไม่รู้แล้วครับ ผมแม่งกลัวโคตรๆครับ อันนี้คือเรายังไม่เดินไปทีใช่ไหมเนี่ย What the ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะเว้ย แม่งสั่นประสาทมากๆเลยฮะ โอ้โห มีไฟ เฮ้ย เหลือ58แล้ว จุดไฟ จุดไฟก่อน จุดไฟ จุดไฟ เฮ้ย โอ้โห เลือด เลือดครับ เลือด เลือดครับ เลือด โอ้โห เปิดกระเป๋าก่อนเลยฮะ โอ้ตายโอ้โห ตกใจ โอ้ It hunt those who stare เหี้ยอะไรวะ อะไรวะ ตัวอะไร ตัวอะไรวะใจเย็น เฮ้ย ถูกมาผิดเกมแล้วไม่เอา หนีได้ไหมอ่ะ ตัวอะไรวะ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเปิดแมปมาผมขอทำใจแป๊บนึง ทำไมแบตเตอรี่มันเพิ่มขึ้นอ๋อเราได้แบตเตอรี่มาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวอะไรวะเกิดอะไรขึ้นกับเราฮะ เกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วก็ต่อจากนี้ เฮ้ย มาผิดเกมว่ะเพื่อน ออกทันปะวะ โอ้ย เฮ้ยไม่เอาหน้า เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอทุกคนเป็นมิตรแล้วตัวอะไรมากินเราวะเมื่อกี้ ตายแล้ว แม่ง อาดหูเลย ลองใหม่ดีไหมวะ โอ้ย โอ้ย ลองกด retry ดูดีไหมมา จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าผมกด retry เอามันมาเริ่มใหม่เลยฮะ โอเค ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ โอ้ย อย่าเพิ่งอัดหู โอเคเราก็มาเริ่มต้นกันตรงนี้อีกครั้งนะฮะ ซึ่งผมว่าผมแม่งไม่ค่อยถูกโลกกับแนวนี้แล้วฮะก็ขอ <laughs> แต่จบแต่เพียงเท่านี้นะคลิปนี้แม่งสั้นมากฮะมันให้ทุกคนดูความตกใจของผมเล่นๆนะซึ่งเป็นความไม่รู้ของผมด้วยที่แม่งอยู่ดีๆแม่งก็เข้ามาเกมนี้เฉยเลยนะฮะ คือจะเล่น Don't Starve Don't Starve ธรรมดาโอ้ยพูดไปถูกเลยฮะ เริ่มพันกันโอเคนะ หรือว่าผมจะลองอีกรอบดีวะแม่งชั่งใจแป๊บหนึ่ง ชั่งใจนะชั่งใจแป๊บหนึ่งนะ โอ้ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะเอามา ใจดีสู้เสือนะฮะ อีกรอบหนึ่งบอกเหมือนเดิมเลย โอเค flashlight นะฮะ ได้แบตเตอรี่ โอเค แล้วเหมือนเดิมนะฮะ โอเค อะไรเนี่ย อุ๊ยอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็น ช่างแม่งแล้วกัน ฮูอะไรไม่รู้อะ วายอะไรสักอย่าง เราต้องเดินไปทางไหนวะครับ เอ้าเหมือนมันจะเปลี่ยนแมปด้วยนะฮะ อู้ ผมว่ามันเปลี่ยนแมปด้วยนะฮะเนี่ย ไม่เจอทางเลยว่ะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ผมไม่ชอบเลย เฮ้ยอะไรอะ อ๋อเงาต้นไม้ อันนี้มันสุดแมปนี่นะ เรากำลังเดินไปไหนครับ เรากำลังเดินไปไหน เอ้ย เราอยู่ไหนวะ Who am I โอ้โหเสียงสั่นชิบเป่งฮะผมแม่งเกลียดเกมแนวนี้มาก คือถ้าให้ทำใจเล่นก่อนทั้งก่อนที่จะเล่นเนี่ยก็พอไหวนะฮะแต่แม่งแบบ อันนี้คือยังไม่ได้ทำใจแล้วมาเล่นมันรู้สึก หวาดเสียวเฮ้ยอะไรสั่นๆตรงนั้นวะ เราต้องไปทางไหนอะ เอ้า งงแล้วเนี่ย อ่ะ มีอะไรตรงนี้ตรงนั่น เราต้องไปทางไหนอะ เมื่อกี้เราไปทางนี้แล้วนะ เข้าป่าได้ไหม เข้าป่าไม่ได้นะฮะ เอาแล้วเราไปไงวะ เอาแล้วทำไมเมื่อกี้มันมีทางให้ไปฮะ เอาทางนี้เหรอ โอ้ยอย่างเงียบอย่างนี้ดิ ใจคอไม่ดีเลย ไม่เอาไม่เอานะยังมีอะไรนะ มันทางเดิมเปล่าวะ เอ้าทำไมทางไหนเนี่ย เอ้าไฟก็จะหมดอีก ใจเย็นๆมึงก็โอ้ยกระพริบจังเลยเนี่ย ฮัลโหล Who that เฮ้ยเจอทางแล้วเจอทางแล้ว ผมว่าแม่งมันต้องยากกว่าเดิมแน่ๆเลยว่ะ แม่งแบตเหลือ30กว่าละ เอาไปละไออีนางผู้หญิงคนนี้แล้วนะฮะผมจำได้ มันจะกรีดอัดหูเรา ขอบคุณครับ เอาโน้ตนะฮะแบบเหมือน Slender Man มากเลยฮะ วู้ ฮัลโหล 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 โอ้ย คือผมพูดไม่ออกจริงๆเลยว่าถ้าเล่นเกมแนวนี้ผมควรจะพูดอะไร จะเป็นกรีดอัดหู งั้นเมื่อกี้เราไปขวาแล้วนะฮะคราวนี้เราไปซ้ายมั้งนะฮะ ดูซิว่าเราจะเจออะไร เดี๋ยวคุณได้ยินเสียงอะไรเหมือนผมไหม เฮ้ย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  อะไรอยู่ด้านหลังไหมฮะ อะไรเนี่ย cooler อู้เย่ แบตเตอรี่ โอ้โหผมว่านี่แม่งเอาลัดชัดๆเลยฮะ แล้วแม่งนี่ทางไหนอีกวะ เสียงอะไรอ่ะ แม่งเดินมั่วแล้วฮะ เดินมั่วแล้วฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยแต่ยังมีเฮลิคอปเตอร์อยู่นะฮะ อ่ะไปเราไป จำได้แล้วไอ้นี่ไอ้หมอนี่มันจะ เป็นตัวอันตรายนะฮะ เหมือน ไม่เอาเฮ้อนะ เสร็จไฟแม่งดับคอยดู แม่งหันมา ขอบคุณครับผมจำได้ โอ้ย เอาไงเอาไง มา รอบนี้ มีประสบการณ์ฮะ เอ๊ะ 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 ทำไมมันมืดๆ แปลกๆ ฮัลโหล ไม่มีอะไรอยู่ เออ ได้แมปแล้ว ได้แมปแล้ว เมื่อกี้ มันอ้อมบนก็ตายไหมเราอ้อมล่างแล้วกัน โอ้ย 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 มีอะไรปราบผีบ้างไหมข้างบนอะไอ้มนุษย์กินคนอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปข้างบนมันจะเสียเวลาเปล่าวะ บอกเฮลิคอปเตอร์ไปทางนี้อ่ะ เราไปทางนี้ก่อนแล้วกัน แม่งต้องเจอไอ้มนุษย์กินคนเหมือนเดิมแน่ๆเลยฮะ โอ้แม่ง What the fuck มากเลยฮะ ผมบอกได้เลยคำเดียวว่า แล้วน้ำนี่เราเปิดทำไมฮะ บางทีแม่งก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเราเปิดแม่งทำไมน้ำ โอเคบอกเหมือนเดิม รหัสกดได้ 9 อันครบเหมือนเดิมนะเอ้ย 4 อันนะฮะ อันต่อไปจะทำให้เราหมีเหลืองนะฮะ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ทางนี้ไปไหนวะ ขวาแม่งก็เป็นวงกลมนะฮะ ไปทางนี้แม่งเลย เฮ้ย ไม่เอาเว้ยขนลุก นี่ไง อันตัวปัญหาแล้วนะฮะ ขอจุดไฟแม่งก่อนได้ไหมอ่ะ จุดแม่งเลยฮะ ฟึบ ปึ๊บ เปิดนี้แม่ง ปึ๊บ แบตเตอรี่ และไอ้เหี้ยนี้เราจะไม่เปิดมันนะฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ดูสิ เราไม่เปิดมันแล้วจะเป็นยังไงต่อนะฮะ ไปแล้ว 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 กล่องแห่งความจังไรเราไม่ได้เปิดมันแล้วนะฮะ เฮ้ย ใจเย็น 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 มาดูซิว่าเราจะทำอะไรได้ต่อไปนะฮะ ไป ตรงไป ไม่มีใครตามมานะฮะ อุ้ย ผมนี่แม่ง โอ้ย ยืนขึ้นเลย ขนลุกเลย หนาวหนาวอยู่นะฮะ ช่วงนี้หนาวหนาวอยู่ นี่ผมนี่แม่งร้อนเลยฮะ โอเค อะไรเนี่ย เฮ้ย มันจะลุกขึ้นมางาบหัวเราไหมอะเวสนะฮะ ไปค้นเสื้อมันอาจารย์จะมาจ้าบอกกบาลไปแล้ว ไปแล้ว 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 ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วใช่ไหมโอเค ลองค้นศพดูนะฮะ โอ้ไม่ โอ้โห เฮ้ย ข้างบนมีหินว่ะ ด้านนู้น ไปดูด้านนู้นแล้วกัน โอ้แม่งศพเต็มเลยฮะอาจารย์มา จะเป็นนะผมไม่ไปแล้ว ผมไม่ไปก็ได้ ผมไม่ไปก็ได้ ผมไม่ไปก็ได้ฮะ ผมไปทางนี้ ผมไปทางนี้ก็ได้ โอ้โห ไม่ชอบก็ไม่โอ้ยทางนี้ก็มีศพ เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันไง โอ้ยอะไรเนี่ย emergency frequency 1640.4 AM เป็นความถี่ของความช่วยเหลือนะเป็นความถี่คลื่น AM ที่ 1640.4 นะฮะเดี๋ยวมาก็ไม่เอาหลบ อ๋อมันต้องหันหลบหรือเปล่า อะไรเนี่ยเฮลิคอปเตอร์อ้าวกำไม่ Oh no oh god oh god holy shit โอ้โหเสียงอะไรแม่งขยับด้านขวานะฮะ เฮียแม่งตันฮะ เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็น นี่มัน อะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลย โอ้โหแม่งมีแต่ขยะค่ะ ไปแล้วค่ะเฮ้ยอะไรวะไม่มีไม่มี ดู map ดู map โอเคขึ้นไปขึ้นบน เฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างหน้านะฮะ ไปแล้วไปแล้วเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยไปไปไป ใจเย็นใจเย็นไม่เอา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  ไม่เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่ข้างหลัง ไม่เอา อย่าตามกูมา โอ้โห start generator โอ้ come on ติดสิ เออ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วติดแล้วนะฮะ อะไรต่อมา อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยไป อะไรอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย กู ได้โน้ต6จาก9แผ่นนะฮะโอ้โห โอ้โหผมไม่รู้ว่าจะมีใครเล่นไอ้เวอร์ชันนี้แม่งแบบอย่างนะฮะแต่ผมนี่แม่งเผลอมาเล่นเลยฮะแม่งไม่ได้ตั้งใจด้วย โอ้ย เป็นประสบการณ์ใหม่มากเลยนะฮะก็มันก็น่าจะจบแล้วนะเรามาถึงที่เฮลิคอปเตอร์แล้วนะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ชม Bitonger Channel ทุกท่านจะ enjoy กันนะฮะ ก็ อุ้ยแม่งน้ำตาไหลเลยโอ้โหหน้ากูร้อนหมดแล้วเนี่ย โอเค ไว้ พบกันใหม่ part หน้านะฮะ ไม่มี part หน้าเว้ยไว้พบกันใหม่เกมหน้านะฮะ See you again วันหน้า next time นะฮะท่านผู้ชมทุกท่านราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีไม่มีอะไรกรี๊ดอัดหูนะฮะบ๊ายบาย